เกือบแล้วเกือบแล้วอุ้ยสวยดอกนี้ สองพันเจ็ดร้อย โอ้โห ไม่ต้องง้อตัวคูณครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันกับเกมเกชานะครับหรือเกมพระพิฆเนศของเรานั่นเองนะครับนะอ่ะและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับยูสใหม่สดๆร้อนๆนะครับแล้วก็มากับทุนสองร้อยบาทครับผมนะอ่ะผมก็ว่าจะลองไล่เบ็ดเกมนี้สักนิดสักหน่อยนะครับมาลองดูว่ายุทธใหม่นี่มันจะแตกดีหรือเปล่านะครับนะไปที่เบาๆนะครับสิบบาท กดไปก่อนเลยสิบบาทเบาๆครับผม อ่ารอดูสถานการณ์ จะแตกหรือเปล่า จะให้ไหมนะ เงียบแปลกๆยังเงียบอยู่ครับผม ไม่จ่ายหน่อยเหรอ สวย เจช่องสาม เจไปไหน อ้าวเฮ้ย ไปแล้วครับสิบไม้แรกเบ็ดสิบผมขออนุญาตสู้เลยแล้วกัน ขออนุญาตสู้เลยแล้วกันนะ ไปครับเบ็ดยี่ แบบเนิบๆช้าๆแต่มั่นคง ไปเลยครับผม อืม เอ้ย เอ้ยยังไงเนาะ เฮ้ยยังไงเนาะเอ้า เรียบร้อยยุดใหม่กู เอาไงดี <laughs> โอ้โหไม่น่าเลย เออ เอาจ่ายสวยเอาผู้ชายช่องหนึ่งปะล่ะสวยโอ้โหเพื่อนมาจ่ายอะไรตอนเบ็ดบาทหนึ่งเนี่ยโอ้ my god โอ้โหไหลอย่างสวยไหลอย่างสวยได้สามสิบบาทสวยโอ้โหไหลอย่างสวยได้สี่สิบบาท โอ้โหพระเจ้าช่วยไหลอย่างสวยสี่สิบบาทครับผมยุดใหม่กู my god อืมมันยังไงเนี่ยฮะ ตอนกดเบ็ดสิบไม่มาเลยเว้ย มาไหลตอนกดเบ็ดหนึ่งนี่มันอะไรกันครับเนี่ย เอ้ยสวยสาวๆช่องหนึ่งสวยครับโอ้โหวายอย่างนี้สิบช่องหนึ่งต่อเลยดิ สวยโอ้โหวายช่องสองยังไงสวย สวยครับไหลโคตรดีว่ะ ไหลโคตรดีครับแต่ดูเงินครับสามสิบบาทโอ้โห เป็นท้อว่ะ ท้อว่ะ ขออนุญาตเลยไม่ไหวแล้ว ทนรับสภาพไม่ได้ครับ ไปเบาๆแล้วกัน ปิดเทอร์โบแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะรุนแรงเกิน เอา โอ้โหอะไรครับเนี่ยพอเพิ่ม bet แล้วไม่จ่ายเลยเกม โอ้พระเจ้า เอ้ยเข้าปะล่ะ bet ห้าเข้าให้หน่อยเข้าให้หน่อยเพื่อนจะหมดตูดแล้วจะหมดตูดแล้วลงมา ลงมา เอาโหยลงมาเออ เฮ้ย สวยไหลหน่อยไหลหน่อยไหลก่อน ไหลก่อน ไหลก่อนเพื่อน เอานิ่งเออเจ สวยดิอย่างนี้มาครับไหลต่อช่องสามยังไงสวยไหลต่อโอ้แต่มีแต่ตัวถูกทั้งนั้นเลย ขอตัวแพงๆหน่อยเพื่อน เจช่องหนึ่งสวยคิวช่องสามโอ้โห scatter อุ้ยลงมาอีกวะล่ะ scatter อ่าฮะ เข้าฟรี bet ห้า ได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาท โอ้ my god เอ้ยนี่มันอะไรครับเนี่ย ยุทธใหม่มันต้องแตกดีไม่ใช่เหรอวะ ไม่ไหวแล้วโมโหมากตอนนี้ ผมโมโหมาก สองไม้จบเลย สองไม้นี้จบเลย ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เอา เอ้ยสวยเอไหลสวยครับเฮ้ยเปลี่ยนเป็นผู้ชายได้ไหมล่ะเออ สวยดิช่องสองว่าไง ช่องหนึ่งว่าไงสวยโอ้โห ว้าว มาแล้วดอกเดียวรู้เรื่องเพิ่ม bet ดอกเดียวรู้เรื่องเลยว่ะ bet หกสิบ ของจริง ของจริงว่ะ ของจริงว่ะมาดิ โคตรเอาขออนุญาตเลยแล้วกันนะ มา หมดสิบไม้นี้ผมถอนเลยถือว่ากำไรแล้วครับทุนร้อยเดียวนะเนี่ย หมดสิบไม้นี้ถอนเลยให้หน่อยไหมล่ะเพื่อนไหลหน่อยไหมล่ะเพื่อน เอออย่างนั้นแหละเพื่อนอุ้ยสวยมาก เอ ช่องหนึ่งต่อสวยมาก เอ ช่องหนึ่งต่อโอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วอุ้ยสวยดอกนี้สองพันเจ็ด โอ้โห ไม่ต้องง้อตัวคูณ ไม่ต้องง้อ free spin ในเมื่อฟรีไม่จ่ายเล่นนอกครับผมเบิ่มเบิ่มหมื่นหนึ่งหมื่นเอ็ด ทุนหนึ่งร้อยยุทธใหม่ครับของจริงบอกเลยนะยุทธใหม่นี่ของจริงจัดนะครับผมนะต้องไปลองเว้ยต้องไปลองยุทธใหม่อ่ะ ของจริงมากเลยเอาเรื่องมาก